มาทำ พารามีเซียมนะครับ อย่างแรกก็มีนี่โอเค อันนี้เป็นน้ำเก่า
ทำหล่นไปเลยปะ
น้ำเปลี่ยนน้ำขี้ปลา แล้วก็ นมเปรี้ยว1ขวด1ขวดเลยนะ นี่ใส่ฝาเดียวก็พอ ที่เหลือกิน
อืม
แล้วก็หยุดฝา นะ ทิ้งไว้ โอเคครับ วันนี้ก็วันที่ 20 นะครับ เวลา 3 ทุ่มนะ ก็ครบ 4 วันแล้วแหละหมักพารามีเซียมนะครับ วันที่ 16 ตอน 4 ทุ่มเนาะ ผมก็ไม่ได้แอบเปิดมาเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ลองมาเปิดดูพร้อมกันเลย
อ๋อเห็นเห็น เห็น
โอเค สรุปก็คือมีนะครับ แต่ว่า ก็เดี๋ยวต้องพิสูจน์ต่อไปว่าใส่ ผักบุ้งน้อยไปหรือเปล่า หรือ มันเกิน 3 วัน นะครับ เพราะว่า มันกินผักบุ้งที่เน่าใช่ไหม อันนี้ก็ผักบุ้งมันหายไปหมดแล้ว เนาะ ข้างล่างคือใบหูกวางครับ ก็คือเปลี่ยนน้ำแล้วก็ทิ้งมันไว้ไม่ได้เอาออก นะครับ ก็คือ ถือว่าสำเร็จนะ ถือว่าสำเร็จ เดี๋ยวจะลอง ทำต่อไปนะครับ แล้วก็ หาข้อมูลพัฒนาไปเรื่อยๆ วันนี้ก็มาแชร์กัน โอเค อันนี้ลองตักใส่แก้วนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันนิ่ง นะ เห็นที่มันแบบเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวไหม อันนี้คือน้ำมัน นิ่งแล้วอะนะครับ ที่เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวอยู่ก็คือพารามีเซียม นะครับ ก็มันตัวเล็กมาก เอากล้องเข้าไปใกล้กว่านี้มันไม่โฟกัสละ นะครับ แต่น้ำมันเหม็นก็คือเราไม่ให้ลูกปลาเยอะ นะ พยายามกรองตัวมันออกมา ให้ได้มากที่สุดนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Korat Betta Farm กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ